PCX งบ สองแสน มีทอน รวมราคารถแล้วนะครับ ก็จะมีชุดแต่งประมาณนี้เลยก็จะมีชิวหน้า สอง ชั้น นี่ทรงฟอร์ซ่าขา ซี เอ็น ซี คันนี้ก็คุมโทนดำม่วง มือเบรก Revolution two-tone ฝาปั๊มคามูอิ แล้วก็มีปลายแฮนด์คามูอิ พื้นพักเท้าเซมสปีด นี่เป็นงาน สอง ชั้น จะมียางกันลื่นมาด้วย แล้วก็มีพักเท้าหลัง นี่คุมโทนจริงๆ กาดหม้อน้ำคามุย สีดำ โช้คหลัง โอ เค ดี เลฟจูเนียสีดำเทา แล้วก็มีสีล้อเป็นสีม่วงพีพี มีสติกเกอร์โลโก้รอบคัน ครอบกรอง อันนี้ลูกค้าก็เล่นเป็นสี smoke ครอบกรอง smoke พร้อมติดสติกเกอร์โลโก้ลายน็อตไทเท ครอบแข้งสี smoke เหมือนกัน แล้วก็มีอุดสายระบาย ในชุดมีสามจุด มีตรงกรองสอง แล้วก็ใต้แข้งหนึ่ง แล้วก็มีขาตั้งโหลดตรงรุ่น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ปี ยี่สิบห้า สี two-tone ดำม่วงจาก ที อาร์ Racing ไอเทมสุดเด็ดก็จะเป็นท่อผ่าหมกของแบรนด์ เอ พี เอ็ม ตรงรุ่นมีรูเซนเซอร์ไม่ต้องแปลง ท่อผ่าหมกมีมอกอคอสแตนเลสกันร้อน พร้อมครอบปลายท่อสามารถใส่เดิมได้เลย งบ สองแสน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ราคา สองแสน นี่รวมราคารถนะ สองแสน มีทอนก็จะมีพวกชุดแต่งแล้วก็รถ ประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับอะไหล่แต่งครบครัน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย